แล้วพวกเราก็หันหลังกลับและออกเดินทางไปยังถิ่น ทุรกันดารตามทางทะเลกกตามที่ยาฮูวาตรัสกับข้าพเจ้าและพวกเราก็เดินทางอ้อมภูเขาซาอีอยู่หลายวัน และยาฮูอาตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าได้เดินทางรอบภูเขานี้นานพอแล้วจงหันไปทางเหนือ และจงสั่งประชาชนว่าเจ้าจะผ่านเข้าไปในเขตแดนของพี่น้องของเจ้าคือลูกหลานของเอซาวผู้อาศัยอยู่ในเซอีและพวกเขากลัวเจ้าจงระวังตัว อย่าต่อสู้กับพวกเขาเพราะเราไม่ให้แผ่นดินของพวกเขาแก่เจ้าเลยแม้แต่เท่าฝ่าเท้าหนึ่งก็ไม่เพราะเราได้ให้ภูเขาเซอีแก่เอซาวเป็นกรรมสิทธิ์ อาหารที่เจ้าซื้อจากพวกเขาด้วยเงินเจ้าจงรับประทานและน้ำที่เจ้าซื้อจากพวกเขาด้วยเงินเจ้าจงดื่ม เพราะยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าได้อำนวยพรแก่เจ้าในงานทั้งปวงของมือเจ้าพระองค์ทรงทราบการเดินทางของเจ้าผ่านถิ่นทุรกันดารอันใหญ่นี้40 ปีนี้ยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าได้อยู่กับเจ้าเจ้าไม่ขาดสิ่งใด และเมื่อเราผ่านพ้นพี่น้องของเราคือลูกหลานของเอซาวผู้อาศัยอยู่ในเซอีห่างจากทางที่ราบแห่งถิ่น ทุรกันดารห่างจากเอลาและเอซิยอนเกเบอร์เราหันและผ่านไปทางถิ่นทุรกันดารของโมอับ และยาฮูอาตรัสกับข้าพเจ้าว่าอย่าข่มเหงโมอับหรือยุยงตัวเองต่อสู้กับพวกเขาเพราะเราไม่ให้แผ่นดินของพวกเขาแก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์เพราะเราได้ให้อาแก่ลูกหลานของโลทเป็นกรรมสิทธิ์ พวกเอไมต์เคยอาศัยอยู่ที่นั่นในอดีตเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่มีจำนวนมากและสูงใหญ่เหมือนพวกอนาคิม พวกเขาถูกนับว่าเป็นเรฟาอิตเช่นเดียวกับพวกอนาคิมแต่ชาวโมอับเรียกพวกเขาว่าเอไมต์ และพวกชาวโฮไรต์เคยอาศัยอยู่ในเซอีแต่ลูกหลานของเอซาวได้ขับไล่พวกเขาและทำลายพวกเขาต่อหน้าพวกเขาและอาศัยอยู่แทนที่เช่นเดียวกับที่อิสราเอลได้กระทำต่อแผ่นดินแห่งกรรมสิทธิ์ของพวกเขาซึ่งยาฮูอาประทานแก่พวกเขา บัดนี้จงลุกขึ้นและข้ามลำธารเซเรดะดังนั้นเราจึงข้ามลำธารเซเรดะ และเวลาที่เราใช้เดินทางจากคาเดชบาเนียจนกระทั่งเราข้ามลำธารเซเรดะคือ38 ปีจนกว่าคนรุ่นนั้นทั้งหมดของนักรบจะสิ้นสุดไปจากท่ามกลางค่ายดังที่ยาฮูอาได้ปฏิญาณไว้กับพวกเขา และพระหัตถ์ของยาฮูอาก็ต่อต้านพวกเขาด้วยเพื่อทำลายพวกเขาจากท่ามกลางค่ายจนกว่าพวกเขาจะสิ้นสุด และต่อมาเมื่อนักรบทั้งหมดได้พินาศไปจากท่ามกลางประชาชนแล้ว ยาฮูอาตรัสกับข้าพเจ้าว่า วันนี้เจ้าจะผ่านไปที่อาเขตแดนของโมอับ และเมื่อเจ้าเข้าใกล้ลูกหลานของอัมโมนอย่าข่มเหงพวกเขาหรือยุยงตัวเองต่อสู้กับพวกเขาเพราะเราไม่ให้แผ่นดินของลูกหลานอัมโมนแก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์เพราะเราได้ให้แก่ลูกหลานของโลทเป็นกรรมสิทธิ์ ที่นั่นถูกนับว่าเป็นแผ่นดินของเรฟาอิตด้วยพวกเรฟาอิตเคยอาศัยอยู่ที่นั่นในอดีตแต่ชาวแอมโมไนต์เรียกพวกเขาว่าซัมซุมมิม เป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่มีจำนวนมากและสูงใหญ่เหมือนพวกอนาคิมแต่ยาฮูอาได้ทำลายพวกเขาต่อหน้าพวกเขาและพวกเขาได้ขับไล่และอาศัยอยู่แทนที่ เหมือนที่พระองค์ทรงกระทำแก่เชื้อสายของเอซาวผู้อาศัยอยู่ในเซอีเมื่อพระองค์ทรงทำลายฮอไอเอสต่อหน้าพวกเขาพวกเขาขับไล่และอาศัยอยู่แทนที่จนถึงวันนี้ และอาวิมผู้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านไกลถึงอัสซาอาวิมผู้มาจากคัฟเตอร์ได้ทำลายพวกเขาและอาศัยอยู่แทนที่ จงลุกขึ้นออกเดินทางและข้ามลำธารอาโนนดูเถิด เราได้มอบสีโฮนคนอาโมไรต์กษัตริย์แห่งเฮชโบนและแผ่นดินของเขาไว้ในมือของเจ้าจงเริ่มยึดครองและเตรียมตัวต่อสู้กับเขา นับแต่วันนี้เราจะเริ่มปลูกฝังความหวาดกลัวและความหวั่นเกรงต่อเจ้าแก่ชนชาติทั้งหลายทั่วโลกผู้ซึ่งเมื่อได้ยินข่าวเกี่ยวกับเจ้าก็จะตัวสั่นเทาเพราะเจ้า แล้วเราส่งผู้ส่งสารจากถิ่นทุรกันดารแห่งเคเดโมตไปยังสีโฮนกษัตริย์แห่งเฮชโบนด้วยถ้อยคำแห่งสันติภาพกล่าวว่า ขอให้ข้าผ่านแผ่นดินของท่านไปตามทางหลวงข้าจะเดินไปตามทางหลวง และจะไม่เลี้ยวไปทางขวาหรือทางซ้าย อาหารที่ท่านขายให้ข้าเป็นเงินข้าจะกินและน้ำที่ท่านให้ข้าเป็นเงินข้าจะดื่มเพียงให้ข้าเดินผ่านไปเท่านั้น เหมือนที่เชื้อสายของเอซาวผู้อาศัยในเซอีและชาวโมอับผู้อาศัย ในอาได้กระทำแก่ข้า จนกว่าข้าจะข้ามยาเดนไปยังแผ่นดินที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเราประทานแก่เรา แต่สีโฮนกษัตริย์แห่งเฮชโบนไม่ยอมให้เราผ่านไปเพราะยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าทรงทำให้จิตใจของเขาแข็งกระด้างและเสริมกำลังใจของเขาเพื่อมอบเขาไว้ในมือของเจ้า ดังที่เป็นอยู่วันนี้ และยาฮูอาตรัสแก่ข้าว่าดูเถิดเราได้เริ่มมอบสีโฮนและแผ่นดินของเขาแก่เจ้าแล้วจงเริ่มยึดครองเพื่อยึดครองแผ่นดินของเขา และสีโฮนกับประชาชนทั้งหมดของเขาออกมาต่อสู้กับเราที่ยาชา และยาฮูอาเอโลฮิมของเราทรงมอบเขาแก่เราเราจึงโจมตีเขาและบุตรชายของเขาและประชาชนทั้งหมดของเขา และเราได้ยึดเมืองทั้งหมดของเขาในเวลานั้น และเราได้ทำลายล้างผู้ชายผู้หญิงและเด็กเล็กของทุกเมืองเราไม่ได้ทิ้งใครไว้เลย เพียงแต่ปศุสัตว์เท่านั้นที่เรานำมาเป็นของริบสำหรับตัวเราเองและของปล้นจากเมืองที่เรายึดได้ จากอาโรเออร์ซึ่งอยู่ที่ขอบลำธารอาโนนและเมืองที่อยู่ริมลำธารไกลไปจนถึงกิเลอาดไม่มีเมืองใดที่สูงเกินไปสำหรับเรายาฮูอาเอโลฮิมของเราประทานทั้งหมดแก่เรา เพียงแต่เจ้าไม่ได้เข้าใกล้แผ่นดินของลูกหลานอโมนที่ใดก็ตามตามลำธารยับบอกหรือเมืองต่างๆบนภูเขาหรือที่ใดก็ตามที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเราได้ห้ามเรา